สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน Hi guys, welcome back to English speaking channel. The video today, I'm gonna practice the sentences about how to make an appointment with your friend. When you have planned to go somewhere or to do something with your friend, you have to make an appointment with them by telephone or talking face to face. And I hope that you will enjoy it with my video and learn about English with me. ครับเพื่อนๆก็มาพบกันเช่นเคยครับในช่วงของในล่าพา Speak English นั่นเองนะครับสำหรับนี้ผมจะพาเพื่อนมาฝึกประโยคนะครับที่เป็นลักษณะของการนัดหมายกับเพื่อนๆเวลาเราจะมีแผนการที่จะออกไปเที่ยวหรือทำอะไรต่างๆ เราอาจจะมีการนัดหมายกับเพื่อนๆโดยผ่านทางโทรศัพท์ หรือว่าการบอกกล่าวเพื่อนๆก่อนนะฮะเพื่อจะนะดำเนินการไปเที่ยวหรืออะไรอย่างนี้ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะของคำพูดอะไรต่างๆ ในประโยคแต่ละประโยคนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเลยนะครับ ครับเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นประโยคที่ผมจะฝึกในวันนี้นะครับ อันนี้ก็จะขึ้นต้นนะบทสนทนาด้วยแบบนี้ก่อนพูดถึงคราวที่แล้วนะบอก Last time we went to เขาใหญ่ with our friends นะบอกว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราไปที่เขาใหญ่กับเพื่อนๆนะอย่างเงี้ยนะครับ It was awesome หรือว่า it's awesome ก็ได้นะ บอกว่ามันสุดยอดมาก ๆ เลยนะครับ Where do you wanna go this time นะครับก็บอกว่าแล้วครั้งนี้เธอจะไปที่ไหนล่ะ ก็ถามเพื่อนนะครับนะก็เลยบอกว่า Let's go to the sea maybe อาจจะเป็นทะเลก็เป็นได้นะ Let's go to the sea maybe นะครับคำว่า maybe ก็จะหมายถึงอาจจะนั่นเองนะครับเพื่อน ต่อไปมาดูต่อนะครับ What time shall we meet นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเริ่มนัดกันแล้วนะฮะว่าเรานะจะพบกันตอนกี่โมงนะฮะ What time shall we meet นะครับ Let's meet at eight o'clock นะครับ Let's meet at eight o'clock ก็บอกว่าให้เจอกันตอนแปดโมงแล้วกันนะครับ Where would you like to meet นะบอกว่าแล้วเราจะเจอกันที่ไหนดีล่ะ Where would you like to meet นะครับ I'll see you in the restaurant at four o'clock นะครับบอกว่าฉันจะเจอกับเธอเนี่ยในร้านอาหารตอนสี่โมงนะ I'll see you in the restaurant at four o'clock นะครับต่อไปนะครับ นี่ก็จะบอก I meet you there ฉันจะไปพบคุณที่นั่นนะครับ I meet you there นะครับ See you there นะเจอกันที่นั่นนะครับ Okay, see you soon นะครับ ก็ตกลงงั้นไว้เจอกันนะครับ See you soon นะครับ Let me know if you can make it นะครับ Let me know if you can make it ก็บอกว่าบอกฉันด้วยนะ ถ้าคุณสามารถทำได้หมายถึงสามารถไปที่นั่นได้นะครับ I'll call you later นะครับ ฉันจะโทรหาคุณในภายหลังแล้วกันนะ I call you later นะครับ ต่อไปนะครับ I'm running a little late นะบอกว่าฉันมาช้าไปหน่อยนะ I'm running a little late นะครับ A little late ก็จะหมายถึงว่าช้านั่นเองนะครับ I'll be there in fifteen minutes นะครับ I'll be there in fifteen minutes ก็บอกว่าฉันจะไปถึงที่นั่นประมาณอีก สิบห้า นาทีนะครับ Have you been here long นะฮะก็บอกว่าคุณมานานแล้วเหรอนะครับ Have you been here long นะครับ ต่อไปอีกอันหนึ่งก็คือ Have you been waiting long นะครับ ก็ประมาณว่าคุณรอนานแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะประโยคสองประโยคสุดท้ายนี้ก็จะขึ้นด้วยคำว่า have you been นะเป็น perfect tense นะเพื่อนก็สามารถที่จะใช้อันนะแสดงถึงสิ่งที่ผ่านมาได้นะฮะก็คือหมายว่ามาแล้วนะมารอแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อนก็สามารถไปฝึกได้นะครับสำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม